ก็สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้พี่โนบิตะจาก YouTube เอ็น วี Review Channel นะครับ ก็มางาน Isuzu ยิ้มสนุกสุดพลิกโลกนะครับ ที่เขาจัดกัน พี่มาเที่ยวงานอยู่บ้านเฉยๆ มันไม่มีประโยชน์นะครับ วันนี้พี่พามาดู All New Isuzu D-Max V-Cross เกรด สามจุดศูนย์ เอ็ม นะครับ ใส่อุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยครับ ดำๆเนี่ยฮะ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของเครื่องยนต์รหัส สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ว่าแรงประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ แล้วก็มีเทอร์โบแปรผันแบบไฟฟ้านะครับ Electronic วี จี เอส Turbo มาด้วยสุดยอดมากๆนะครับ รุ่นนี้ ระบบความปลอดภัยให้เต็มครับรุ่นนี้
ไม่น่าส่ง ไม่พี่ออก็ต้องบอกเอ้ยหนูสิอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวพาไปดูด้านท้าย นี่ก็คือฝาปิดกระบะท้ายนะครับ เนี่ยหน้าตานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นโช้คอัพช่วยผ่อนแรงนะครับ ของฝากระบะนะครับ นะครับ เวลาฝนตกนะครับ ของนี้ไม่ต้องกลัวว่าเปียกนะ ไม่เปียกแน่นอนนะครับ ราคาตามนี้ครับผม อ่า เห็นยัง ชุดฝาเปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะใช้รีโมทนะครับ ในการช่วยเปิดนะครับ เนี่ยเดิมเขาจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ แต่ว่าทางบริษัทเขาได้เสริมอันนี้เข้ามานะครับ เนี่ยมีไฮดรอลิกให้ด้วยสุดยอดดีจริงๆครับ เนี่ยอุปกรณ์เสริมแท้ Isuzu นะครับ พี่โนบิตะพามาดูเต็มๆนะครับ อยากดูดูไปครับ ไม่เสียไม่หายไม่ว่ากันนะครับ ก่อนที่จะไปชมรีวิวรถเดี๋ยวพี่โนบิตะพาดูก่อนละกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถทดลองขับนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้อ่ะ V-Cross ใครยังไม่เคยเห็น V-Cross เกรด M นะครับ พี่โนบิตะพามาดูภายในบ้างครับ เนี่ย เนี่ยครับ ภายในของเจ้า V-Cross เกรด M นะครับ หรูหรา มีระดับจริงๆนะครับ พี่โนบิตะเองอยากได้เป็นรถในฝันเลย
เขาเล่นโทรศัพท์อยู่หรือเปล่าเล่นเฉยๆอ่ะ
เนี่ยครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอตัวก่อนครับ